สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง นอนก็แล้ว พักก็แล้ว ดื่มกาแฟก็แล้ว แต่ก็ยังง่วง เหนื่อย เพลีย เบลอทั้งวัน จนบางทีก็แอบคิดว่า เราเป็นคนขี้เกียจไปหรือเปล่า วันนี้เรามาคลายข้อสงสัยกันค่ะ เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้ขี้เกียจ แต่ร่างกายคุณกำลังขาดวิตามินอยู่ก็ได้ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราขาดอะไร และต้องกินอะไรเพื่อเสริม มาฟังกันเลยค่ะ ง่วง เพลีย ซึม ไม่สดชื่น หนึ่ง ขาดวิตามิน B รวม B หนึ่ง B หก B สิบสอง อาการเหนื่อยง่าย สมองเบลอ อารมณ์แปรปรวน ควรกินข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี ไข่ เนื้อปลา และตับ สอง ขาดวิตามิน B อาการเพลียเรื้อรัง แม้นอนพอ ปวดเมื่อยตามตัว ควรกินไข่แดง ปลาแซลมอน ปลาทู เห็ด และรับแดดอ่อนๆ สิบห้า นาทีต่อวัน สาม ขาดธาตุเหล็ก อาการง่วงซึม เหนื่อยง่าย ตัวซีด ใจสั่น ควรกินตับ ไข่แดง ถั่วเมล็ดแห้ง ผักโขม งาดำ และผลไม้ที่มีวิตามินซีช่วยดูดซึม สี่ ขาดแมกนีเซียม อาการปวดกล้ามเนื้อ ตะคริว หลับไม่ลึก ง่วงตลอดเวลา ควรกินเมล็ดฟักทอง ถั่วต่างๆ ข้าวโอ๊ต กล้วย และผักใบเขียว ลองจัดจานอาหารให้หลากหลาย พกของว่างสุขภาพ เช่น ถั่วลิสง กล้วย หรือไข่ต้ม ดื่มน้ำให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงน้ำหวาน หรือคาเฟอีนมากเกินไป หากไม่สะดวกทานจากอาหาร ลองปรึกษาเภสัชกรเพื่อเสริมวิตามินรวมได้ ง่วงทั้งวันไม่ใช่เพราะขี้เกียจเสมอไป แต่มันอาจเป็นเสียงจากร่างกายที่กำลังบอกว่า เธอลืมดูแลเรานะ หากคุณมีอาการแบบนี้ ลองปรับอาหาร เติมวิตามิน และพักผ่อนให้เพียงพอดูค่ะ แล้วพลังชีวิตของคุณจะกลับมาแบบเต็มแม็กซ์แน่นอน อย่าลืมกดติดตามช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน เพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับดูแลตัวเองดีๆแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลตัวเองดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ